โอ้ยไม่นะไม่นะโอ้ยมันจะยิงกูแตก
ใครไม่คิววะ
เฮ้ย กูล้มแล้ว
รู้ชะตากรรมแล้วแหละนะ ลูกซองยิงไปยิงไป
ชนะเว้ยชนะ
มันชนะเว้ยไม่ใช่เรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เล่นอะไรเนี่ย CVC
อะไรนะ
อันนี้เล่น CVC เหรอครับ
ซีซีแรงค่ะ
CC แรง
จ้ะ
จัดไป
แบกเลยนะ
เอาช่วยกันแบกดีมีตั้ง 3-4 คน
ค่ะ แต่
เอา
อาจจะแบบแต่อาจจะรำคาญเสียงหน่อยนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
อะ
กำลังลอยกำลังลอยกำลังลอย
กำลังลอย
ใจว่าสิบอเทียมกัน
เอาใจเย็นๆอย่าเพิ่งร้องเพลง อันนี้อยู่กันกี่คนน่ะ เอาขำขำ เอา อาการหนักแล้วแหละทีมนี้ ผมว่าทีมนี้อาการหนักแน่นอน เพราะฉะนั้น
บ้านบ้านกำลังจะราคาเปิด
เราต้องพึ่งตัวเองรอบนี้
ไม่ได้เรียกเลย ดูกันต้องว่ามันยิงกูทำไมไว้แม่งจะกลัวสายจะกลัวสายกู ไอ้เหี้ยมันไม่ลงวะ จะกลัวสายสุดนะ สายสุดนะ
ยิงยิงยิงหัวหัวหัว
เอาเอาเอา
อย่าเพิ่งขำอย่าเพิ่งขำยิงก่อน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 
เว้ยแม่ง เฮ้ยแม่ง
สวย
สวยพี่สวย
ใช่ แตกหมดตี้
เฮ้ยยังไม่ได้ฆ่าทั้งตัวนึงอะ
เอาเดี๋ยวก็ไปฆ่ารอบหน้าก็ได้ อันนี้อยู่กันกี่คนน่ะ
อยู่ two two one two two
1 2 2อ๋อ1 2 1
two two
2 2 2
yes yes
yes yes โอ้เป็นคนอังกฤษตัวเนี่ย yes speak English เอาบอแมนเอาเป็นคนอีสานก็บอบอกเอ้ย
บอแมน บอแมน
แล้วอีกคนไม่เห็นพูดเลยอ่ะอีกคนน่ะ
ไม่รู้ จะเป็นหูจะความ
จะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยรอบเนี้ย
เฮ้ยใครล้มอ่ะ
เพื่อนไงเพื่อนล้ม ต้องรีบไปอย่างรวดเร็วครับตอนนี้เฮ้ยเพื่อนได้อยู่อ่ะ
ล้ม เร็วๆล้มสองแล้วแม่
ใจเย็นๆใจเย็นๆเอ้ยหมดตีแล้วเฮ้ย ขำขำอยู่นั่นแหละ
One two three four five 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 five
ไฟอะไรไฟอะไร
ถุงเท้าอะไรก็ไม่รู้
เอาพูดแล้วขมคอเลย
แต่ขอเปล่าถ้ามีการอ่ะเอาแล้วมึงจะว่าทำไมวะ
ไม่ อะไรแล้ว ขำขำขำชอบใจดิชอบใจดิ
กูวางระเบิด เฮ้ยกูล้มแล้วไอ้แหนม
ใจเย็นๆใจเย็นๆเว้ย
เหี้ย คอยตายแล้ว
บ่ต้องย่านบ่ต้องย่าน
คอยพูดบอก
เอา
แล้วมันปั๊มยาเยอะแล้ว
หูแล้วหูแล้วเว้ยเจ้าเนี่ยเนาะ
เร็วเร็วมา
หมดเต้หมดเต้
ให้มันฆ่าบอยอะไรสักอย่าง
โอ้ยอีหยังดอกเว้ย
บักปลอก
เอาด่าข่อยเฮ็ดหยัง
บริดาเจ้าดิ
เจ้าคือหยาบคายแท้
บริดาเจ้า
เอาโอเคโอเคเว้ยอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง เจ้าพูดเพราะๆแน่หูจากบ่
คอยพูดเพอๆบ่เป็นนะ
เอา
บัก อุ้ยแม่ กูยิงไม่ทันกูยิงไม่ทันกู เร็วดีอย่าลีลาได้บ้างข้อร้องแหละ
เออ
เร็วดีแม่งกูจะยิงหัวมันก็ยังไม่ได้ยิงเลย
โอ้ยอย่าบ่นอย่าบ่นเว้ย
ทีมเนี้ยแฝงหลวงพ่อเฮฮา
เออทีมนี้แปลกดีว่ะชอบว่ะยิงเลย
ทีมนี้หลวงพ่อเฮฮา
เอ้ยตายไปดิตายไปดิเอ้ย
คุยเร็วๆดิแม่งเอ้ย หลวงพ่อเฮฮาช่วยลูกด้วย
เอาตายเลยเนี่ยยิงมันดี ออมยิงดิออม
อะไรอะไร
ออมไม่ยิงอ่ะ
เอ้ยอยู่ไหนจะลงไป
ถามจริงตะโกนไม่มีใครด่าเลยเหรอ เออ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 
อะไรอ่ะ ก็มันเร็วอ่ะ
สองตัวว่ะ
เอ้ยเร็วดิแม่งเอ้ย
ใจเย็นๆเด้
อุ้ยแม่งกูไม่กล้า ไปก็เยอะเยอะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามันหลายโตมันหลายโต
หวย เหลือสองเตา มันอยู่ข้าง
หูแล้วหูแล้วหูแล้ว
ยิงเด้ เร็วเร็ว
โอเคโอเค
โอ้ยไม่รู้ไม่รู้
พูดดีๆพูดดีๆ โอ้15 คิวเลยเหรอ
อ๋อ
เฮ้เฮ้อะไรเฮ้เฮ้อะไร
อะไร
อ่ะเปล่าเปล่าครับไม่มีอะไรครับ เสียงดังนี่ไม่มีใครว่าเลยใช่ไหมเนี่ย ข้างบ้านไม่ว่าเหรอ
ไม่มีค่ะ พอดีว่าซื้อบ้านเองแบบคอนโดราคา10 ล้านอะ
10 บาท
ก็ กูยังไม่
พูดเบาๆพูดเบาๆเดี๋ยวข้างห้องเขาด่า
ก็บอกว่าซื้อคอนโดเองอะ คอนโด
อะไรแองอะไรอะ อะไรอะ
ที่รัก ที่รักค่ะ
ว่าไงเรียกเราเหรอ
เรียกคนนี้เขาชื่อที่รักใช่ไหม
เอาขอโทษได้เปล่าล่ะฮะขอโทษไม่ได้เหรอ ขำขำชอบใจชอบใจ ปวดจิตปวดใจกับทีมนี้เหลือเกิน
เอ้ยเขาจะเข้าแก๊งเราหรือเปล่าวะเสียงแบบเนี้ย
ไม่อยากเข้าแก๊งหรอกอยากเข้าไปอยู่ในใจมากกว่านี่แน่
มันอยู่ทางพี่มันอยู่ทางพี่ อยู่ทางพี่
ช่วยด้วยกี่ตัววะเนี่ย
ดู
หัว
มันอยู่ทางนี้มันอยู่ทางนี้คอยกำลังจะทิ้งโอ๊ย
สวย อย่ากรีดอย่ากรีด
โอ้ย
อ๋อโว้ยอะไรโว้ยอะไร
ก็มันมีผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะมันมีผู้ชายคนหนึ่งอะมันไม่ยอมนอนแขนเลย
ผู้ชายคนไหนผู้ชายคนไหนไม่มีหรอกไม่มีหรอกเฮ้ยมั่วเปล่ามั่วเปล่า เฮ้ยมั่วแล้วมั่วแล้ว
ใช่วะ
หมอบดีวะทำไมมันไม่หมอบ เอาเรานี่แหละหมอบ
โอ๊ยแล้วมึงควรลุมกูอะ
ใจเย็นๆดิออม
มาแล้วมันไม่ยอม
อะไรอะอะไรอะ เป็นไรเป็นไร
มันไม่ยอม
แล้วมึงไม่นอนแล้วมึงไม่
อยู่ทีมนี้นานๆก็จะเป็นบ้านะฮะ หรือว่าเราอาจจะเป็นอยู่แล้ว
เราเป็นเด็กกระโปรงนะ
เหรอ
ใช่
เป็นเด็กกระโปรงมันไม่ดีมาเป็นเด็กโง่ของพี่ดีกว่า
ไม่ฉันฉลาด
เอา ทำไม แค่นี้ไม่ได้เหรอ เอามาช่วยดีโอ้ยมันกี่ตัวเนี่ยมาช่วยกันลุมหน่อยดิ แค่นี้ก็ไม่มาช่วยกันเว้ยออมเนี่ย
โอ้มันทิ้งป้า
ออมไม่มาช่วยกันเลยออม โอ้ยเสียงหัวไหม
จะเสียงดังทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะเป็นอะไรอีกอ่ะ เอาร้อง
เป็นไบโพล่า
อีอย่างเรา
ไบโพล่า
ยิงมันแม่ซอยแม่โอ้ยมันทำไมลุมจังวะพวกเนี้ยกี่ทางวะเนี่ย
เฮ้ยมันมายิงมันมายิงมันมายิง
ยิงกันโลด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 
ใครกำลังไปช่วยเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราชบเองนะเราชบเธอเองนะโอ๊ยมันกำลังจะชบมันกำลังจะ
เอาข้างหลัง อย่าซ้ำอย่าซ้ำ
ชบ
เฮ้ยอะไรอะไรเป็นอะไรอีกอ่ะเว้ย
โอซ่าซื้อให้อ่ะไม่มีใครกินนะน้อยใจมาก
อยากกินคนพูดอ่ะ
ไม่ให้กิน
เอา
มันอยู่นี่มันอยู่นี่ โอ๊ยตายซะตายซะ มันไม่แตกมันไม่แตกอ่ะมันไม่แตกอ่ะ
ปั๊บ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 ซ้ำเติมอย่างรวดเร็วซ้ำเติมอย่างรวดเร็วสวย
โง่
สวย
ไอ้ใครยิงวะ
ขอโทษ ไม่
มา ได้ร้องเพลงให้ฟัง ไก่จ๋า ได้ยินไหม ไก่จ๋า
อย่างนี้ต้องวนอย่างนี้ต้องวนครับ
โอเคโอ้ เร็วๆมัน
เอามันทำไมไม่ล้มล่ะ มันทำไมไม่ล้มอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ยิงมันดิออมยิงดิ เออ ไอวอไออะไอ ยิงมาเลย ยิง
แม่ง หนึ่งนะ โอ้ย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 กระแทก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 
สวยโอ้โหเราเกือบจะล้ม
ยิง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 เราเลยถึงวะ ไออะไรวะบงอ่ะ
แป๊บหนึ่งต้องอ้อมไปข้างหลังครับตอนนี้
ไปชุบมือ
เอ้ามันก็ดักอีก
เฮ้ยใครยิงเพื่อนกูไอ้ส้น โอ้ยไม่นะไม่นะโอ้ย
ใครไม่คิววะ
เฮ้ย
รู้ชะตากรรมแล้วแหละนะ ลูกซองยิงไปยิงไป
ชนะเว้ย
มันชนะเว้ยไม่ใช่เรา
ไอ้ที่รักมาด้วย
โอ้ my god
ไม่ก้อนอะไรกดเร็ว
เฮ้ยรีบเลยวะ
ๆอ่ะขอโทษครับ โคตรดุอ่ะ
อุ้ยพี่รักส่งคำขอเป็นเพื่อนมาไม่เหมือนอีกกินถุงเท้าหรอกอยู่นานไม่ถูก
เอา <laughs> กูโดนว่าเฉย
พ่อคะฉันมีอะไรจะบอกค่ะ
อะไรคะ ไม่แสบคอเลยถามจริง
เหี้ยอุ้ยมันยิงพี่รักอ่ะ
โอ้อย่างเยอะ
โอ๊ย
ดูคนโอ้ยครับตอนนี้
แล้วทำไม
เอาขอโทษได้เปล่า ชอบเสียงยิงเลยว่ะ
โอ๊ยมันมาหากูแล้วมันยิงกูแล้วเฮ้ยพริกแดงไอ้ส้นหมาไอ้น้ำ ใครอยากเห็นผมคนสวยแอดมานะคะมิ่งขวัญผมเมภาษาอังกฤษนะคะ
ไม่แอดเว้ยไม่แอดเว้ย
โอ๊ยก็ต้องมึง
เอา อย่างจี้อย่างจี้
ตายสิวะ แม่งเอ้ยกูปวดตายกูบอกอุ้ยมันล้มกูล้มเลยเหยียดแม่งควย กูล้มเลยอีส้นตีน
ไปแล้วเว้ยชิง
โอ้ยเค้ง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  ตายจ้ะ
เอา
แพ้กูไม่มียาได้บอได้กูตั้งให้บอได้กูตั้งให้บอได้เร็วดิเร็วดิ มาแล้วอีขวยเอ้ย
เดี๋ยวอะไรอีก
อุ้ยกูล้มเลยแหม่มอีก กูไม่มีเงินโอ๊ยล้มล้มล้มเร็ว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 ดิเร็วดิ อุ้ยอุ้ยมันโดนมันโดนมันโดนไปทีนึง เฮ้ยกูได้อุ้ยแม่งมันยิงกูไอ้ขวยมันยิงกูได้ไงอ่ะ เร็วดิกูมีเอ้ยแล้วมึงวิ่งผ่านกูไปได้ไง ก็คนมันสำคัญอ่ะ
ใครอ่ะใครสำคัญ
ก็คนมันสำคัญน่ะ
จริงหรือเปล่า
เจ๊
ไม่จริง
กูจะล้มอีกรอบหนึ่งนะ
เอายิงมัน
ตายตายแน่ตา
ตัวเดียว นั่น
ย อุ้ยกูล้มมึงล้ม เร็วๆมาชุบฉันหน่อยสิที่รัก มันอยู่ทางพีมันอยู่ทางพี เร็วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเหยียดแม่มึงมาแล้ว
เออ
อุ้ยมันล้มกูล้มเลย
สวย
ดีนะฉันยังไม่ตายอีบ้า หุยแม่มาแฮมาฮองกองกลางมาซึ่งตึงตอมมาละสมนโมโฮเฮล
แปลว่า
ฉันรักคุณ
อ๋อแปลว่าฉันรักคุณ
ใช่ค่ะแปลว่าฉันรักคุณ
ขอมาอีกรอบขอมาอีกรอบ
อะสมนกังบองแบงสมกังกัง ไม่เหมือนเดิมเลยยันแม่
มันเหมือนไม่เหมือนเดิมอ่ะเออ ขำขำ
อุ้ยเขาหัวเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
เออโอ้ยเนาะ
โอ้ยโอ้ยมันยิงกูเนี่ยเข้าหัวกูเลยเย็นแม่ แม
สว่ย
อีเหี้ยยัง
นานโดนยิงอีก เอามันทำไมไม่ตายล่ะวะ
โอ้ยมาดูดิ
ยิง
พี่ป้อมันอยู่มั่วเลยบอกกรอบอุ้ยมันน่าเกลียดอ่ะ
โคตรตึง
ฝากไว้เสพบักปรอบ
ไปละ
ไปไหน
ไปนอน
หัวละ
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน โคตรแสบหูเลย